ยายามวิ่งไปงัดเข้ามาครับแต่ไปไม่ทันจริงฮะ
แซงค่ะขอนแก่น ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด โอ้แล้วพันยาลูกนี้ตีไม่ข้ามนะคะ
บอลแรกเมื่อสักครู่ไม่ดีครับทางเกษตรศาสตร์ครับแล้วเป็นขอนแก่นครับที่ ขึ้นไป
นำห่างสองคะแนนตอนนี้ขอนแก่น ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด พันธิดาอาจลูกนี้ยังเกี่ยวกันทันค่ะขอนแก่นเอาข้ามมาก่อน เกษตรให้บอลสั้นไม่เต็มมือขอนแก่นจะได้สวนบอลสั้น โอ้ยังเหนียวค่ะเกษตร เอาค่ะโอกาสของขอนแก่นสุรสุดี ลูกนี้เป็นคะแนนค่ะ
ทำอยู่คนเดียวครับสุรสวัสดีตั้งแต่ลงสนามมานี่ สามคะแนนซ้อนๆครับของเธอครับให้ทีมได้สาม set point ครับตอนนี้
เบรกเกมอีกครั้งค่ะเกษตร จากที่ นำช่วงต้นแล้วเกมเบียดเบียดกันนะคะมาโดนทิ้งช่วงท้ายค่ะ ขอนแก่นค่ะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด เสิร์ฟมาลึกบอลแรกไม่ดี เรดาวางข้ามมา ขอนแก่นมาลูกนี้อาจฉลับล็อกค่ะโอ้แล้วออกไปค่ะ
โอ้โหอาจจะดูไม่ได้เล่นเข้าฝักมากมายนะครับเซตแรกของขอน
อ่าฉลับบล็อกไปค่ะพัทยาแล้วบอลลงด้วยนะคะได้แต้มแรกก่อนค่ะขอนแก่น
เปิดสกอร์แรกครับมดจวงพัทยาจวงจันทร์ครับ คะแนนที่ห้าของเธอในวันนี้ครับ ตรงนี้ตีฉลับบล็อกแล้วก็บอล ล้นไปออกจากล้นไปออกข้างหลังครับ
อืมเคาะมาก่อนค่ะเล็กจังหวะไม่ได้ขอนแก่น มาที่สดานัน โอ้ฉลับบล็อกด้วยค่ะลูกนี้
ออกนำสองศูนย์ครับทางด้านของขอนแก่นครับในช่วงต้นเซตที่สองครับ ลูกเมื่อสักครู่นี้ก็สดานันได้ฟาดลงไปครับ โอ้โหแล้วแกะกันไม่ออกครับแหมบอลเสิร์ฟของพัทยานี่ฉลับเน็ตลงมานะครับ ส่งให้ขอนแก่นนำสามศูนย์เลยครับ
สโมสรวอลเลย์บอลเกษตรศาสตร์วีซี ขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง
โอ้โหมันสะกิดตะข่ายมาด้วยนะคะลูกนี้ เสียจังหวะเข้าไปหมดค่ะทางผู้เล่นเกษตร สามศูนย์ตอนนี้ ยังเก็บได้ค่ะ ต้องเอาข้ามมาก่อนนะคะเกษตรขอนแก่น หมาลูกนี้ อัดแล้ว รับไม่อยู่ค่ะจังหวะขึ้นตีของสุนิตานะคะ
ออกสตาร์ทดีครับเซตนี้ทางขอนแก่นครับ ก็ได้การเสิร์ฟที่ดีของทางพัทยาด้วยครับที่กดดัน ทางฝั่งเกษตรได้พอสมควรเลยฮะเสิร์ฟต่อเนื่องครับ
สี่ศูนย์ค่ะ ได้แต้มแรกมาแล้วค่ะสำหรับทางเกษตรศาสตร์ เป็นเล็กนะคะที่ขึ้นตีเมื่อสักครู่ค่ะ
ลูกนี้นี่ เล็กนี่ ขึ้นบริเวณหัวเสาครับแล้วก็ตีฉีกออกขวาครับบอลนี่ ไปลองไม่ทันครับทางด้านของ ลิเบโรขอนแก่นฮะ
อืมแล้วลูกนี้บอลแรกไม่ดีค่ะ ขอแก้มาก่อนเอาค่ะเกษตรหมาลูกนี้อาจฉลับบล็อก ยังเก็บกันได้ค่ะขอนแก่น สตนันตีมาติดบล็อก ยังเก็บได้สุนิตาติดบล็อก มาเราต้องแก้ไขค่ะจังหวะไม่ดีเกษตร ยกมาหลัง เราตีไม่ข้ามเองค่ะเล็ก
ก็พลาดไปเองครับจังหวะนี้เกษตรศาสตร์ ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะแหมได้ทำคะแนนแบบค่อนข้างที่จะจังหวะเยี่ยมแล้วนะครับแต่ว่าทางเล็กวันทาครับทะยานมาตีลูกนี้ติดตาข่ายครับ